สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สถาบันทิศทางไทยนำโดยนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมประธานกรรมการสถาบันทิศทางไทยดรเวทินชาติกุลผู้อำนวยการสถาบันทิศทางไทย ดรสุวินัยพรณวลัยประธานยุทธศาสตร์วิชาการสถาบันทิศทางไทย ดรแสงเทียนอยู่เถาประธานยุทธศาสตร์วิจัยสถาบันทิศทางไทยได้ออกแถลงการเรื่องสนับสนุนดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์มีเนื้อหาว่าตามที่มีกลุ่มบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากการออกมาปกป้องสถาบันหลักของชาติของดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำสาขาวิชาคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์และกลุ่มนักการเมืองที่ไม่พอใจเป็นการส่วนตัวจากการที่ดรอานนท์ได้แสดงความคิดเห็นทางการเมืองอย่างตรงไปตรงมา ได้พยายามสร้างกระแสกดดันสถาบัน บัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านี่นะครับต้นสังกัดให้สอบจริยธรรมของดรอานนท์นั้นคณะกรรมการและคณะอาจารย์ของสถาบันทิศทางไทยได้มีความเห็นต่อเรื่องดังกล่าวดังต่อไปนี้ หนึ่ง สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าเป็นสถาบันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นผู้ก่อตั้งมิได้ก่อตั้งโดยองค์กรหรือกลุ่มประชาธิปไตยหรือนักการเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง จึงเป็นหน้าที่สำคัญของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าและบุคลากรที่จะต้อง สำเนียกว่าการปกป้องสถาบันหลักของชาติคือสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งที่สำคัญอันดับแรกเหนือกว่าการปกป้องหลักการของประชาธิปไตยหรือหลักการอื่นใดที่เรียนและรับมาจากชาติตะวันตกดังนั้นสิ่งที่ดรอานนท์ได้ทำมาตลอดในเรื่องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเต็มที่สุดความสามารถจึงเป็นสิ่งที่ชอบและถูกต้องแล้วอันเป็นสิ่งที่บุคลากรของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าควรพิจารณาเอาเป็นเยี่ยงอย่าง สอง ในสถานการณ์ปัจจุบันมีกลุ่มบุคคลเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยมีจุดประสงค์เพื่อล้มล้างเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองอาศัยมหาวิทยาลัยสถาบันวิชาการองค์กรวิชาการเป็นเครื่องมือในการเคลื่อนไหวโดยมุ่งระดมโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์เจตนาสร้างความแตกแยกให้กับสังคมไทยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนดังปรากฏการณ์กรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาได้มอบหมายให้มีการตรวจสอบพฤติกรรมของอาจารย์มหาวิทยาลัยกลุ่มหนึ่งที่ออกมาใช้ตำแหน่งทางวิชาการปกป้องผู้ต้องหาที่ทำผิดกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง การที่ดรอานนท์ได้ใช้ความรู้ความสามารถตอบโต้เปิดเผยข้อเท็จจริงของกลุ่มนักวิชาการที่ต้องการทำลายรากฐานความเป็นชาติอย่างตรงไปตรงมาจึงไม่ใช่การยุยงปลุกปั่นเพื่อสร้างความแตกแยกหากเป็นความพยายามถึงที่สุดที่จะปกป้องรักษารากฐานความเป็นชาติเอาไว้ คณะกรรมการและคณาจารย์ของสถาบันทิศทางไทยมีความเห็นพ้องต้องกันที่จะสนับสนุนดร.อานนท์ให้ดำเนินการที่ทำอยู่แล้วนั้นต่อไปเพื่อเป็นตัวอย่างให้สังคมไทยเห็นถึงการออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์โดยบริสุทธิ์ใจของคนไทยและนักวิชาการคนหนึ่งอีกทั้งยังจะสนับสนุนต่อ การตรวจสอบธรรมาภิบาลของกลุ่มการเมืองขององค์กรและหน่วยงานต่างๆจากดร.อานนท์ในเรื่องอื่นๆที่จะเป็นประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติต่อไป นี่แหละครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวของสถาบันทิศทางไทยที่นำโดยคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมนะครับประธานกรรมการสถาบันทิศทางไทยได้ออกมาเป็นแถลงการณ์เพื่อที่จะ ปกป้องนะครับแล้วก็สนับสนุนดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ซึ่งอาจารย์นั้นเนี่ยครับที่ผ่านมาทำหน้าที่ในการปกป้องสถาบัน ของชาติเนี่ยนะครับโดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นอย่างเข้มแข็งมาโดยตลอดนะครับแล้วก็มีการนำเอาข้อมูลมาตอบโต้เนี่ยนะครับการกล่าวให้ร้ายการบิดเบือนสถาบันพระมหากษัตริย์ของคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับที่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองล้มล้างการปกครองแล้วก็ทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ดังนั้นเนี่ยนะครับอยากให้คุณผู้ชมทุกคนนั้นช่วยกันส่งกำลังใจให้กับดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับในการที่จะสู้กับบรรดา พวกที่ต้องการล้มล้างการปกครองและก็ต้องการ ล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะอย่างไรเราเป็นคนไทยที่บอกว่าเรานั้นรักชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ยิ่งกว่าสิ่งใดทั้งหมดทั้งปวงครับ